ค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ คุณผู้แชร์มาจากอะไร มาจากช่องคุณเก้งนะคะ เราติดตาม เราชอบพี่อาร์เธอร์กับพี่โอริโอมาก
วันนี้ความคิดถึงเซี่ยงไฮ้เราก็เลยจะมาตามรอยเซี่ยงไฮ้ที่ประเทศไทย
คุณผู้แชร์ทริปเซี่ยงไฮ้เราจะจบกี่โมงอะคะ
เราเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์ไหมคะ เราไม่เห็น
จริงๆแผนล่มไปแล้ว
แล้วเราไปละแล้วก็กลับมาเป็นแผนใหม่
เกือบหลับแต่กลับมาได้
วันนี้ก็อยู่กับแววแล้วก็วัน แล้วก็การสลอง2 ปี
มุนิน
มุตา
แวว
วัน
เอ้ยคาริน่า
อะไรวะ
วินเทอร์
วินเทอร์
วาลีน่าซัมเมอร์
วาลีน่าซัมเมอร์
หยินหยาง พอ
หมดยัง อะไรนะ
ก็คือเราเริ่มต้นด้วยชาไปแล้วหมดไปแล้วอะน้อง
หมดไปแล้ว
คือจริงๆอ่ะตั้งใจจะมากินชื่ออะไรนะ
ชาจี
ชาจีแต่ว่าอย่างที่บอกว่า plan
มันล่มไปแล้ว วันนี้คือหิวมาก แล้วเรากำลังจะไปกิน ร้านอาหารจีน
มันคือน้องที่เต้น
ใช่ใช่ใช่เราที่ คือเซฟ
น้องที่เพื่อนรอบข้างเมามากแต่น้องยืนเต้นอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมทุกคนที่มันเป็นมาสคอตหมีมีผ้า apron เยอะนะแล้วก็เต้นเต้นน่ารักมากเลย
เราจะมากินร้านอะไร
ติน
จิน
เป็นเขาคือเขียนว่าเสี่ยหลงเปา
เราก็แวะเลย
ใช่แล้วมันมีอะไรนะ ที่แกชอบกินอะ
มาโผ นี่หนึ่ง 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 เต้าหู้มาโผ
เรายังไม่ได้บอกว่าเราอยู่ที่ไหน นี่อยู่ที่
เราอยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์
สามย่านมิตรทาวน์ก็คือจริงๆ plan คร่าวๆวันนี้ณเวลาบ่าย 3:15
ก็มากินข้าวเพราะว่าหิว จากนั้นเราจะไปไหว้จะไปวัดหัวลำโพงด้วยไหม ไปวัดหัวลำโพงด้วย แล้วก็
เจ้าแม่ทับทิม
แม่พิมพ์แล้วก็จะไป
เซ็นทรัลเวิลด์
แล้วก็จะแวะ Pop Mart
เออ
ขาด Pop Mart ไม่ได้ถูกไหมเซี่ยงไฮ้ขาด Pop Mart ได้ไง
เออ พอเราอะมูไว้ก่อน
เพราะว่าเพื่อนอะกำลังจะได้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แต่ว่าเราจะไม่พูดว่ากันอะไรเราจะไม่บอก
รอก่อน
รอก่อนโอเคเดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่มาค่ะ
ถั่วเยอะมาก
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการดู เปิดคลิปไปด้วย YouTube นะคะ search นะ เห็นไหม Shanghai Vlog เวลเตอร์ปึ๊บเปิด เพิ่มอรรถรสในการดู เพิ่มอรรถรสในการกิน
แต่ไม่มีผัดผักที่มีทุกโต๊ะไม่ได้สั่งมา
หมดแล้ว
ไปอย่าลืมกินบกมัน บกแมน
หมดเลย
กว่าจะได้กินเสร็จ ก็คือเป็นดีนเสี่ยวหลงเปามาสเตอร์แต่ไม่ได้กินเสี่ยวหลงเปาเพราะ
เพราะว่าเขาบอกว่า
เอาเสียอะไรไม่รู้
ไม่ใช่บิลมีปัญหาทำให้ออเดอร์มันไม่ได้ถูกส่งไปในครัวแล้วพอเราตามประมาณ45นาทีแล้วเขาก็บอกว่าขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวจะทำให้นะคะประมาณ10นาทีแล้วก็ผ่านไปประมาณ10กว่านาที15 นาที
บิน 20 นาทีอะประมาณเนี้ยแล้วก็ยังไม่ได้ทำอีก
จนหมดแล้วเขาก็ยังไม่ทำอีกเขาบอกว่ารออีก3นาทีก็เลยบอกว่าไม่เอาค่ะ
ประมาณนี้ไม่เอาแล้วอะ ไปก็จะไปศาลเจ้าแม่ทับทิม
ใช่
ศาลเจ้าแม่ทับทิมเป็นศาลเจ้าเล็กๆ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เชื่อกันว่าเจ้าแม่ทับทิมเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง และโชคลาภก็จะนิยมขอเรื่องการงานธุรกิจ โชคลาภแล้วก็ความรักนะคะ ที่ศาลเจ้ามีบริการเรื่องธูปเทียนให้หมดเลย สามารถมาซื้อได้ในศาลเจ้า แล้วก็ศาลเปิดทุกวัน 8 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะคะ หลังจากไหว้ขอพรเจ้าแม่ตามจุดต่างๆ ที่มีบอกไว้นะคะ ก็สามารถมาเสี่ยงเซียมซีได้สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเสี่ยงเซียมซีที่นี่ก็มีวิธีการเสี่ยงเซียมซีแปะไว้ด้านหน้าของเจ้าแม่ให้เรา follow ตาม instruction ได้เลยนะคะ
ก็เจอรักแท้คุณผู้แชม ชาจีแต่ไม่ได้เข้าเพราะวันนี้กินไปแล้ว
แต่ว่าในเซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปกินตรงนั้นกัน
ต่อแกจะกินเหรอ
ไม่ต้องนอน
ไม่ต้องนอน
ยันวางไปเลยพักพวก
คิดถึงจังเลย
ที่เราเดินทางจากข้างนอก
ค่ะในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายเซ็นทรัลเวิลด์
ปลายทางเราไม่ได้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
แต่ก็ใกล้ถึงแล้วทุกคนดูเหงื่อดี อันนี้ก็คือเดินมา9 ห้างแล้วนะ กว่าจะถึงอ่ะ
สภาพนี่คือสภาพ
สภาพคือ เดินนะทุกคนย้ำว่าเดินเราไม่ได้นั่งรถอะไรเลย
เดี๋ยวเราจะเดินเป้าหมายวันนี้เราเป็นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเราจะเดิน กลับไปสู่วัดหัวลำโพง <laughs> เดินผ่านจุฬาใหญ่
ช่วยด้วย ไม่ได้พามาไหว้พระนะพามาเดินทางไกล ไกลมาก แต่ละที่
เพิ่มแดดประเทศไทยไปด้วยแคลอรี่ผ่านแล้ว
ถึงก็ต้องใส่แมสเลยเพราะว่าหน้าแบบไม่ไหวไม่ได้แต่งหน้ามาด้วยวันนี้
ทุกคนต่างเดินจ้องหน้า
ทุกคนต่างเดินจ้องหน้าต้องใส่แมสแล้วไอ้เหี้ยรู้สึกว่าหน้าตัวเองดูเหมือนคนป่วยจริงๆจะเป็นเซี่ยงไฮ้ไปได้ยังไงถ้าไม่มี Pop Mart เราถึงแล้วค่ะ Pop Mart
เราเดินวนเข้าไปหนึ่งรอบช็อปไม่ค่อยมันเท่าเซี่ยงไฮ้เพราะว่าของมันแบบมีแต่ figure อะเออมันมีแต่
มันน้อยอ่ะ
figure มันไม่ค่อยมีแบบ อย่างเงี้ยสายชาร์จไม่ค่อยมีของน้อยโซเอาก็เยอะคนก็เยอะ
คนก็เยอะไม่รู้ซื้ออะไรกัน ไม่เห็นมีของเลยอ่ะเอาไปออกไปต่อ
นึกออกประตูใหญ่ดีกว่า
เอ้า
ประตูใหญ่ อะไรก็ใช้ ชากีไหมล่ะชั้นบน
ชากีอีกแล้วมา
หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เป็นที่ประดิษฐานของพระตรีมูรติ เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และเทพแห่งความรัก นิยมขอเรื่องการงานและความรัก ของที่ไหว้นิยมเป็นธูปเทียนแดง ดอกกุหลาบ แล้วก็ห้ามไหว้อาหารคาว และข้างๆพระตรีมูรติจะเป็นพระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพแห่งความสำเร็จขจัดอุปสรรคทั้งปวง นิยมขอเรื่องการงานเช่นกัน หรือจะขอให้สมหวังก็ได้ ของที่สักการะนิยมเป็นธูปหรือกำยาน พวงมาลัยดอกดาวเรือง งดอาหารคาวเช่นกัน ทั้งสองศาลเปิดให้สักการะทุกวัน 24 ชั่วโมง แต่จะไม่ให้จุดธูปและเทียนนะคะ
มาอีกแล้วคอนเทนต์มะพร้าวกับกาวัน
ใครแพ้กินมะพร้าว ร้อน
ว้าว โอ้ ว้าวแต่ไม่มีช้อนนะ
ไม่มีชอบ
ต้องเก็บกลับบ้าน อร่อยไหมหวานไหม
เนี่ย
การสักการะพระพรหมเชื่อว่าจะส่งเสริมให้ได้โชคลาภปัดเป่าอุปสรรค แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกด้าน พระพรหมเป็นพระผู้สร้างค่ะ จะมี4พระพักตร์ประจำ4ทิศ ก็ควรจะบูชาให้ครบทั้ง4ทิศเลยจะได้สมหวังทุกประการ ของสักการะจะได้แก่พวกธูปเทียน ดอกบัว น้ำจำนวนก็แล้วแต่ตามแต่ละพักเลย ใกล้ๆสี่แยกราชประสงค์ยังมีที่สักการะของพระแม่ลักษมีนะคะ นี่อยู่ชั้น4ศูนย์การค้าเกสรขอเรื่องงานเรื่องโชคก็ได้ แต่ที่เน้นๆเลยจะเป็นเรื่องความรักเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็น แต่นี้คือเราไปไม่ทันแล้วนะคะ เลยอดไป ข้อแนะนำก็คือให้แต่งตัวสีสันสดใส สีแดงชมพู ถวายดอกบัว 8 ดอก นมชมพู ของที่มีสีชมพู งดเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่นะคะ
เออแชร์ทริปเซี่ยงไฮ้เราจะจบกี่โมงอะคะ
ผู้ชมเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์ไหมคะ เราไม่เห็น
เราน้ำมืด
เราหน้ามืด ทุกแชมเราเดินมาทั้งหมด3 ชั่วโมงแล้วค่ะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทริปไหว้พระแต่จะเป็นการเดินทางไกลของเนตรนารีสองสาว
เราอ่ะปักหมุดไว้แหละเราจะต้อง จุดพักที่1จุดพักที่2ตามระเบียบพักตรงไหนบ้าง
แต่กูยังไม่ได้พักเลยนะมึง2 ชั่วโมงอะ
เมื่อกี้มึงพักที่ป้ายรถเมล์มาแล้ว
อันนั้นเขาเรียกว่าหย่อนตูด ผู้แชมป์คะใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วก็คือ
อย่าหาทำสรุปวันนี้นะคะ
checkpoint สุดท้ายของเราอยู่ที่วัดหัวลำโพงค่ะ
อย่าหาทำอย่าหาเดินเลยเฮ้อะ20 บาทบางทีเราก็ต้องยอมเสียเนาะ เนี่ย20 บาทเนี่ย
แต่ก็ เป็นคุณผู้ชมตลอดไปก็ดีเหมือนกันค่ะก็ได้อรรถรสแต่ไม่ได้กลับบ้าน
เราอะไม่มันเป็นทริคปกติเราเดิน70 นาที วันนี้คูณ2ไปเลย140 นาที เอ้ยแต่ว่าก็ว่าเถอะเราเสี่ยงเซียมซีใช่ปะเราได้เลขแรก28แล้วพอไอเนี่ยความหงายอ่ะเขาบอกว่าเลขนี้ไม่ใช่ก็เสี่ยงใหม่ได้14แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่อีกเสี่ยงใหม่ได้เลข7เป็นไง
ความจริงแล้วอาจจะหมายถึง 7,900 ที่เราเดินในวันนี้ อุ้ยอาจจะเกินอาจจะต้องเป็น 79,000
วันนี้ Apple Watch พังอยู่ดีๆเจ้านายก็เดินเยอะเกิน ร้อยวันพันปีแทบไม่ขยับตัว
วัดหัวลำโพงมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชื่อว่าพระพุทธมงคล ซึ่งตามความเชื่อแล้วการขอพรกับพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนี่ยจะช่วยปกป้องไม่ให้เกิดภัยจากศัตรูทั้งเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน นอกจากนี้บริเวณวัดเนี่ยยังมีพื้นที่ให้ไถ่ชีวิตโคกระบือได้ด้วย รวมถึงมีบริจาคโลงศพร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ด้วยนะคะแต่อย่างที่เห็นก็คือเราไม่ได้ไปเนื่องจากเราหมดแรงกันแล้วเลยจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเรามาจนถึงตอนนี้ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย